โอ้โห ทุกคนครับตอนนี้ ผมก็ อกหักในเกมนะฮะ คือมีคุณเข็ม เขาบอก บอกเลิกบอก เขามีคนจองแล้วครับคือผมเสียใจนะ แล้วผมก็หวังว่าผมจะได้เล่นชีวิตคู่กับเขานะ นี่คือแชทที่เขาบอกบอกผมนะฮะผมทักไปถามเขาอยู่ในประเทศไหม ผมกะวันนี้ผมซื้อรถสปอร์ตมาผมกะ ผมกะจะพาเขาไปนั่งขับรถเล่น แต่ แต่เขาบอกว่าเขามีคนจองแล้วเขาบอกเขาตรงไปไหม โอ้ผมรู้สึกเสียใจครับวันนี้ ผมก็ขอเดินขอเดินกลับนะวันนี้ ผมขอเดินกลับอย่างเศร้าๆนะ รถรถก็พังนะบัตรซบ คือตอนนี้รถรถพังนะ คือชีวิตบัตรบัตรซบมากรถรถก็บั๊กครับ ตอนนี้ตัวเราก็เศร้าด้วยครับ ผมรู้สึกเศร้าเสียใจมาก ผมจะเดินกลับแล้วครับไม่รู้ว่าจะมีคนมารับหรือเปล่า โอ้ตอนนี้คือเศร้ามากครับ อกหัก ผมจะเดินกลับ ยัน เมืองเลย ยันในเมืองเลยครับวันนี้ เออ รู้สึกเศร้าเสียใจมาก โอ้เสียใจครับโดนบอกเลิกขนาดนี้ โอ้ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะ ผมขอโพสก็โอ้เศร้า เศร้าใจจริงๆ เศร้าจัง คือตอนนี้ผมเศร้าเลยนะ อืม ผมขอเดินกลับเลยนะ โอ้โหขอเดินกลับแบบ ยาวๆเลยในเมืองครับ ไม่รู้จะมีใครมารับผมหรือเปล่า เดินกลับแบบโกโก้เลย ไม่กลัวครับคือผมอยากกินเบียร์ ผมจะเดินไปซื้อเบียร์ ผมจะเดินกลับไปเรื่อยๆไม่รู้ว่า โอ้โหเขาบอกว่าเขามีคนจองแล้ว ให้ผมคิดไงครับ ผมหวังไว้เยอะ นี่ นี่ใครมันจองวะ ใครมันจองวะ ใครมันจอง อื้อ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 
เอ้ย มาจากไหนวะเนี่ย
ผมเดินกลับมาจากเหมืองอะ
เอ้าเดินทำไมแล้วรถมึงอะ
ผม รถก็บั๊กชีวิตก็อกหักโคตรบัดซบเลยว่ะพี่
เอ้าเป็นไรวะ
เขาบอกว่าเขามีคนจองแล้ว
อ๋อหาใหม่ดิ ไปไหนเนี่ย
ไปกินเบียร์ที่ไหนก็ได้พี่
กินเบียร์เหรอ
แวะเดี๋ยวผมเลี้ยงเองราคาข้างหน้าพี่
เอ้ยอันนี้มันร้านค้าในคุกเว้ย
อ๋องั้นไปในเมืองก็ได้
มึงจะเข้าคุกเหรอ
คือไปที่ไหนก็ได้พี่
โอเค เปิดจี
พี่พี่จะเรียกเพื่อนมากินก็ด้วยด้วยก็ได้นะ
พี เอส เลย โอเคโอเค เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย ทั้งหมดอะอยู่ไหน
คือผมโคตรเสียใจเลยตอนนี้
เออไอ้แจ็คตินมันอกหักมันเดินกลับไปเนี่ยพวกมึงมากินเหล้าเป็นเพื่อนมันหน่อยดิ เออเออเดี๋ยวพี่ส่ง location ไปให้
ขอหนักๆนะพี่ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
โอเคโอเค เออส่ง location มาเอ้ยเปิดเปิดเปิด จี พี เอส ดิว่าจะไปกินร้านไหน
ไปตรงไหนได้บ้าง
ไปในเมืองก็ได้ไปในเมืองก็ได้
ผมกะวันนี้คือเห็นพี่เห็นผมบอกรถสปอร์ตมาเพื่อเขา เราดูสิ
อ๋อ
ผมกะตั้งใจเอารถสปอร์ตไปรับเขา แล้วเขาบอกเขามีคนจองแล้วทั้งๆที่ผมหวังไว้แต่แรก
เออน่ะหาใหม่ได้เว้ย
อืม หญิงในเซิร์ฟ
เฮ้ยเติมน้ำมันแป๊บนึงนะ
ก็ไม่ค่อยเยอะซะด้วย
มันจะหมดว่ะ เออเดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บนึง
เอ้ยร้านนี้น่าจะมีเบียร์ เดี๋ยวผมซื้อซื้อให้ มีร้านสะดวกซื้อปะ
ลงก่อน ลงก่อนลงก่อน เติมน้ำมันแป๊บนึง
อืม บัตรซบอืมนี่ นี่แม่งเอ้ย บอกบอกเลยใครมันจองวะฮะใครมันจองใครมันจองอืม แม่งเอ้ย อืม อืม บางอาจจองได้ นี่แม่ง เฮ้ย
ขึ้นรถ
ไป ไปซื้อเบียร์เลยพี่
ไปร้านตรงนี้ปะ
ร้านนี้เหรอ
ร้านนี้ปะเออ
อยู่ตรงไหนอะ ไปกินตรงนี้ก็ได้พี่ชิวๆ
โอเคโอเค
ไม่มีคนเห็นแต่ผมซื้อเบียร์มาให้ ไปกินมุมลับๆหน่อยก็ได้
โอเคโอเค
ส่ง เขาชวนผมไปกินหน้าโรงพยาบาลอยู่แต่ผม
เออเดี๋ยวกู โอเคโอเค
ไม่รู้จะไปดีหรือเปล่า
เอ้ยหน้าโรงพยาบาลมันที่ราชการใช่เหรอ
มีคนนึงบอกว่าให้ผมไปหน้าโรงพยาบาลในทวิตที่ผมโพสต์ไป
อันนั้นมันเป็นที่ราชการกินไม่ได้
แต่ งั้นก็กินที่อื่นก็ได้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่หาหาให้
เอาที่ผมอยู่แล้วสบายใจพี่นี่
โอเคโอเค
แล้วคนอื่นว่าไงเขาจะมาปะ
ตรงนี้ปะล่ะ
ตรงนี้เหรอผมยังไม่ได้ซื้อเบียร์เลย
เออ ที่พี่มีอยู่
พี่มีกี่ขวดผมเลี้ยงได้นะ
พี่ดูให้
ถ้าไม่พอซื้อมาเผื่อพวกมันนะหรือบอกให้พวกมันซื้อมาก็ได้
มีพี่พี่มีเกือบยี่สิบขวดอะลังกว่าอยู่
โอเคโอเคโอเค
กินนี้ก็ได้
ทีม
ผมขอนั่งกันไม่ไหวละ
ส่ง location มาแล้วครับ
อืม แม่งเอ้ยชีวิตบัดซบ ดูเนื้อเลย
เอ้ยเอ็งมีเบียร์ปะเนี่ย
แป๊บหนึ่งพี่ขอนั่งก่อน
ไอ้จัสติน มีเบียร์ปะ
โอ้ผมมีอยู่ขวดหนึ่งตอนเนี้ย
โอเคโอเค
ผมอยากเมาเลยอะ แต่ผมนั่งนั่งได้ปะ
นั่งได้นั่งได้
เช่นนี้ แม่งเอ้ย มา เมาแม่งให้ยับ เนี่ยบอกเลย งานมา อืมนั่งเลย อืม เอ้ยกินให้เต็มที่เลย เดี๋ยววันวันวันนี้เลี้ยงเอากับพี่กาไปก่อน อืมขอสักขวดไหม อืมไปเว้ย พี่มีอีกบ้าขอหน่อยดิ
มีมีมี
ผมขอห้าขวดดิพี่ โอ้ มึงมาเต้นอะไรวะ
เอ้ย เอ้ยเอ็งลุกขึ้นเข้ามานั่งเอ้ยเดี๋ยวพี่พี่ดื่มไม่ให้
กินเต็มที่เลยวันนี้โอ้โห เสียใจมาก โอ้ผมก็อุตส่าห์หวังไว้แต่แรก ตอนที่เจอเขาครั้งแรก โอ้โห เซ็งเลยอะ ผมก็อุตส่าห์ทักหาเขาทุกวันนะ โอ้แล้วดูเขา เขาทิ้งผมไปอย่างเงี้ย
หาใหม่ดิเฮ้ย
ผมว่าคิดว่ามันน่าจะมีอยู่หรอก ผู้หญิงในเซิร์ฟก็น้อยเหลือเกิน โอ้
เดี๋ยวก็น่าจะมีคนเข้าประเทศมาเรื่อยๆมั้งไม่ต้องซีเรียส
อืมผมก็ขอให้เจอ ผมก็ไม่อยากโสดอะพี่
ตอนนี้ไงมีเพื่อนอยู่เนี่ยอย่าไปซีเรียสดีเฮ้ย
โอเคพี่นี่ผมเฮิร์ตที่ได้อีก ผมขอ
พวกเราคือใครเนี่ยอย่าลืม
ผมขอเวลาสักสองสามวันพี่ผมน่าจะทำใจได้
เองอย่าลืมดิว่าว่าแก๊งเราคือแก๊งอะไรอย่าอ่อนแอดิวะ
เดี๋ยวพี่ผม ผมพยายามเข้มแข็งแล้วนะพี่
อย่าอ่อนแอดิเฮ้ย
โอเคพี่ ขอบใจพี่ด้วยที่อยู่ข้างผมนะ
เออ เนี่ยดูดูไอ้ไอ้ซักเกอร์ดิ ผู้หญิงเขาเขาไม่เอามันยังไม่สนใจเลย
ไม่เสียใจมากเหรอวะซักเกอร์
ใน คนเรานะ ชีวิตมันต้องสู้ ถึงผู้หญิงไม่เอาแต่เราก็มีพี่มีน้องอยู่ด้วยเสมอ
เฮ้ยมึงหอบเหรอวะ มึงหอบหรือว่ามึงร้องวะเนี่ย
กูเลยผมร้องไห้อยู่ ไม่เป็นไรพี่ถึงน้อยเขาทิ้งผมไปแต่ผมจะอยู่กับ พวกพี่เองเลย ไอ้เจ้าเก่าไม่พูดอะไรหน่อยเหรอวะกูเป็นพี่มึงแท้ๆแล้วเว้ย
เออ เมาอยู่
โอ้ผมเมาอย่างเดียวเลยว่ะ มึงนี่แม่งไม่ได้เรื่องเลยไอ้น้องชาย ขออีกขวดเว้ย แต่ไม่เป็นไร แต่พี่จะซื้อ จี ที อาร์ ให้เองตามที่เองอยากได้ เอ้ยฝนตกวะพี่
เออไม่เป็นไรชีวิตประสบต้องตากฝนแบบนี้เว้ย
โอ้โห โคตรได้เลยพระเจ้า
ชีวิตแม่งโคตรบัดซบ
มีคนเข้าใจเองดูดิ อกหักแล้วฝนมันตกใส่เลยดูดิ
เออฟ้าท้องฟ้าฝนยังร่ำไห้
เฮ้ยผมเริ่มคิดได้แล้วว่ะ พวกพี่แม่งพร้อมเปียกไปกับผมวะ แปลว่าพวกพี่แม่งรักผมจริงเลย ขอชนอีกขวดหน่อยพี่ คนละขวดเลยมะ
ได้เสมอ
แต่มิตรภาพ ช่างมัน มันทิ้งผมไปก็ปล่อยเขาไปให้เผื่อเขาจะเจอคนที่ดีกับผม ผมขอเริ่มใหม่วันนี้แล้วกัน ผมขอเริ่มใหม่วันนี้แล้วกันผม ผมจะลุกขึ้นสู้วันนี้ผมขอเริ่มใหม่นะ ผมจะตั้งทำใจ ตั้งใจทำงานแล้วกันพี่ อือ
เอาเบียร์อีกวะ
เฮ้ยพี่ผมเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยมึงช็อกปะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยช็อกเฉย
เฮ้ยเฮียมึงช็อกปะเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่ผมหยอกผมหยอก
เฮ้ย ไอ้ซักเกอร์ต่อยมันนี่เฮียมึงช็อกนะ
เออผมหยอกผมหยอก ไปพี่ทำงานละ ผมดีขึ้นละขอบใจพี่มาก ที่อยู่กับผม อันนี้ อันนี้ผมเมาจัด โอ้ บัดซบ บัดซบจริงๆ บัดซบจริงๆชีวิต โอ้ดูเรียบเขามาทิ้งผมไป แต่ตอนนี้ผมอุตส่าห์ แอบจับจองนะ ไปบุหรี่อีกตัว เอามาให้สุด
โอ้แต่ละคนไอ้เฮียหมดสภาพ
หมดดิ <laughs>
ไม่ไหว
อ้าว น็อกไปหนึ่ง
เอาผมกลับเลยพี่
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
รถใครก็ได้ผมไม่ไหวว่ะ เมาจริง ผมยอมกลับอุ้ย พี่แม่งสุดว่ะผมเปียกพี่ยังมากางร่มให้ผม เดี๋ยวผมจะอยู่กับพวกพี่เอง
เฮ้ย มันต้องดูแลกันเว้ย
โอเคพี่ อย่างน้อยก็มีพวกพี่อยู่ข้างๆแล้วพี่จะยังไงต่อ
ทำงานหาเงินดิเฮ้ย
ผม ผมต้องหาเงินแล้วตอนนี้ โอเคพี่ ผมว่าจะดีขึ้น
เออ
ถ้าอยู่กับพวกพี่
เขาไม่เอาเองก็เองก็ต้องขยันทำงานหาเงินซื้อรถสปอร์ตเหมือนพี่เว้ย นี่ไงดูไอ้ซักเกอร์ดิมันขยันขนาดไหนอ่ะมันได้รถมาคันเนี่ยเห็นปะ
เออพี่ผม โอเคพี่เดี๋ยวผมจะลุกสู้ขึ้นสู้ใหม่
อ้าวล็อกลงไปหนึ่ง
โอเคพี่ เดี๋ยวผมผมน่าจะดีขึ้นแล้วแหละเดี๋ยวผมไป ไป process ละ ผมน่าจะพอ process ไว้อยู่เพื่อหาเงิน เข้าแก๊งแล้ว
ขับรถไหวปะเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเบิกรถใหม่ก่อนตอนนี้รถผมมันบั๊กชีวิตมันบัดซบแล้วนะ โอ้โห
ไปนั้นคือรถ นอนตากฝนแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
เอ้ย
เฮ้ยขึ้นรถเว้ย
ไปเว้ยซักเกอร์
ลุกขึ้น ลุก ลุกหนึ่งเออผมจะให้ตรงสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครขับรถให้ผมอ่ะ โอ้โห
ระวังด่านแล้วมีด่านป่ะพี่
ไม่รู้อ่ะเขาเพิ่งตั้งเลือกตั้งนอกเมืองเนี่ยไหวปะเนี่ยพวกเองเนี่ย
พอได้ พอได้อยู่พี่ โอเคโอเค
สองคนนั้นอ่ะขับรถไหวป่ะ
เอาเอาผมไปกันละ
ไงวะเนี่ย
ขับรถไหวปะเนี่ยพวกเอง
เอ้ย ดูมันก่อนพี่มันไปได้เปล่า ไม่ได้ก็นอนพักกันนะ
ขับรถไหวปะเนี่ย
ไปจอดรถนอนพัก
ไม่ได้เปิดโรงแรมนอนกันเลย ไหวกันนะ
เออ ไว้เจอกัน
โอเค
โอเค ผมแม่งเมา
รัดเข็มขัดยังถนนมันลื่น
ทันละ ถึงเขาจะทิ้งผมไปนะครับแต่ผมก็
เออ
ยังไงผมก็ต้องเลือกสู้เดินต่อนะเพื่อแก๊งของผม ถึงมีคนที่อยู่ข้างๆผมนะอืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาใหม่ เขาจะทิ้งเราไป ผมจะไม่ตามรังควานใครทั้งนั้นนะ อืมผมจะปล่อยให้เขาเจอคนที่ดีนะ ผมมันคงไม่ดีพอ ผมจะขับรถไหวไหมวะ เบิก
ไปลงมาเบิกรถไปขับรถไหวไหมเนี่ย
โอเคเงินเบิกพออยู่
โอเคขับรถไหวไหมเนี่ย
บายพี่ค่าเบียร์เดี๋ยวผมให้นะ
ไม่เป็นไรเจอกัน
ไปเจอกันพี่